นอนทั้งหมาและคนพี่น้อง เมื่อคืนนี้นางบ่ได้อยู่ได้นอนสบายดีเด้อพี่น้อง งูเห่าเข้าเรือนนางว่าซั่นเที่ยงคืนว่าซั่น นางบ่ได้อยู่บ่ได้นอน มื้อนี้นางก็เลยมาขอพักผ่อน หมาก็สลบคนก็สลบ ขึ้นมาเทิงเรือนพบพ้อกับเสียงแมงอีเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ป๊าดมื้อนี้ อีแม่เงิงแกง แกงเห็ดให้กินอีกแล้วพี่น้อง อืมมันควัน เห็ดละโงกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องบ่ใจไปหามื้อเช้านี้
เลยบ่
อืมพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดละโงก โงกโงก จอยเอ้ยมากินข้าวเด้อเฮ้ย จอยก็บ่จอยนะ ว่าที่มันเมื่อเลยนะบ่
จ้าบ่จักน้ำมันดอก
อีจอยเมื่อแล้วเฮ้ย
อืม
ป้าเธอเอิญขี้ขาวมันเมื่องุบงุบ สบายดีพี่น้อง
มันบ่สนใจเลย
มันบ่กินมันปะ
เอาออกมาบ่ชมติ๊กนะ
ขนาดสิบ่กินเลย
กับสบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้
ขนาดสิบ่กินแล้วเอิดลงไปพี่น้องเอ้ย
อ แจ๊กภายนอกล่างบ่วง
สดแล้วได้ตัวนั้น น้ำมันสิบ่กินแล้วเอิดมันก็บ่กิน
บ่แม่นแนวเพิ่นอยาก คันแนวเพิ่นอยากแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็ มอกเจ็บท้อง
จอยนะ
อืม
แซ่บอยู่ได้พี่น้องเลย มันอีกล้วยเลยอืมบ่แม่นหรอก
แมงอีน้อยผมแมงอีกล้วยห่อ
แม่นบ่ค่ะ
อืม
มันตัวใหญ่กว่ากันบ่
อืม โตมันกระท้องกว่ากัน
เออ ห้องเพื่อนเหรอ
กิน เนาะหมอบ่อยาก
คือสิเบิดแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮ็ดนี่คันบ่รอเดือนหกเดือนเจ็ดผู้บัดนี้
อืมมันตกขึ้นแล้วออกชุดใหม่แล้วบัด อืม
อยู่ปากซองก็มีอยู่ผักโลละแสน
เหงื่อไหลอ่ะฮ้อน
เขาเปิดพัดลมไหมเหรอ โลละแสนค่ะ แม่ตาอื่นกับบ่ลงผู้แล้ว
<laughs>
คันว่าโลละแสนนี่ว่าซั่น โลละแสนนี่อื่นก็บ่อยากลงผู้แล้วว่าซั่น เป็นได้จากอื่นบ่อยากลงมันแพงโพดแล้ว
แม่นนะ
อย่าล่างที่ดินมันออกเด้อวะ โลละแสน
พอดีแกงถิ่ม
โลละสามร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
พอดีแกงถิ่มเลยบ่
ยังไม่ยิบอยู่
คันย่ามเฮ็ดบ่อึดจังหน่อย โลละร้อยร้อยบาทยังมันจะมีไผซื้อพี่น้องเอ้ย พยายามช่วงเฮ็ดละลายเนาะ
อืมไม่ไม่เชื่อนะ
มีบ่ ยิบอยู่
พัดลมมันไปทางใดวะ มานั่งเนาะ
เดี๋ยวมันไป
มามานะ
มันคืออยู่คือ
มันจะเบี้ยวนี่จะบดดึงหัวมัน
อย่าง อ่ะเฮ้ยไรเอา มันถอนกันด้วยนะ
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนั่งบ่สุภาพ นั่งคัดสมาธิ
มันลายอยู่มันบินไปเลย ป้อนไปมันอ่ะมันยึด
ยิบชุกคนกัน อันนี้ชุก
แม่อีนั่นดิบ แม่ว่าที่จ้ำแก้วกินด้วยคุยกันเนี่ย
ต้นหนึ่งต้นน้อยๆต้นหนึ่งที่หาโต มันแล้วก็ป้อนออกไป ไปเบิด
เจ้าแมงอียังหอม
อีคุ้ยตัวน่ะ
อืม ทางบ้านเขาเอิ้นมีมีมีผัก มีเพจ
คล้ายๆบ่หอมหอมหอม
มันสิมันมันคือต่างกับตัวนี้
อืม แม่อีน้อยธรรมดา
ต้องว่ามันคือ
เอามาเบิ่งค่ะ
มันมีใจ
อืมอืม
ตัวนี้นะ
เออ มันดำดำกินยัง
หอดมันนะเด้มันสร้างหอม
ไปสองตัว
อ่าขึ้นว่ะ
ขึ้นบ่ล่ะ
อืม
มันจะไม่อีก นี่นี่นี่
บ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวพี่น้องเบิ่งแต่เฮิงแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งก็จะว่าโอ้ย
นี่
อืม
อันนี้
อืม
แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยมันมาขี่ได้ตายฮะ
มีสองตัว
มันอียังตัวใหญ่ๆดำๆ
นะอีควายอันนี้จังมันอี
มันบ่แม่นไอ้มันมีอีกแมงอีสนิทหนึ่งมันอึดๆจังเหรอ
มีมีอีเพกอันนี้เออมีอีเพก
ตัวนั้นมันอึดนะแม่
มีตัวละ
สลงสเลงตื่นมากเป็นเมื่อจ่อย จ่อย
แซ่บอยู่บ่พออีหุ่มต้นนี่เป็นล่ะ
เอาเด็ก มันน้องกระโปรงตัวหน่อยๆนะ
อืม อืม หากระโปรงเลยเอา
ห้ามไม่เลย
คนนะหาทางน่ะ
ห้ามไม่ได้
อืม
ถึงบ้าน ตัวนี้น่าตัว อืม
เทพกับไข่เนาะ
เอาเอาหนึ่งจ้ะ หนึ่งแล้วล่างน้ำลง เอาออกมาแล้วก็ล่างน้ำก่อนแล้วเอาไปขัง มันจะบืน
ขึ้นขึ้นมาหนังคนบ่แซ่บแล้ว
แล้วเขาเอาต้นเขาหุ้มต้นได้กัน มันจะขึ้น เขาจะว่าไง
ห้องหน้าหน้าแม่ ถ้าพูดพอกินอยู่ได้นอนนั่ง
อืม
ลุงเที่ยงมันมาหายมื้อนั่นเด้
ห้องลุงเที่ยงว่ามันหาย
อืม
เฮ็ดกับ บ่เพียงแต่จนสิเสียชีวิต
หมดเดี๋ยวมันสี่มื้อ นี่สุดท้ายมันนั่นมันจะได้กินแต่มื้อนี้ ทางอื่นยังออกอยู่จักละ
นั่นบอนี่นะ มันสร้างออกแบบเนาะ
อืม
บ่เป็นตดนะยังแป้ง
เราไปแต่หาโมง
จะได้ไปนำลังเรา
ออกมา
ตะกี้ว่าจะไปสี่คน
มันก็สิได้ยังบ่
อืมบ่ได้
โอ้ จะส่งสิได้เด้ว อยากให้เจ้าผิดหวัง
แม่นมันบ่แม่นยามออกลาย
มาตาก็อืมไปหามาสดกะกะเดี๋ยว โอ้ยวะ บ่ส่งสิได้เด้วะบ่ไปดอกวะ บวกกับหิวนอนกับบ้านนี้
บอกได้ว่ายามเช้าลูกกินข้าวอยู่บ่ได้ไม่ใหญ่
อืม
นะ
จักเหรอ
เราบ่ลุกเลย
คืนนอนแถวเดียวเบิดคืน
มันพัก พักก็เลยซ้ำ เอามาเถามันยัง
ฟังเฮ้ย นอนบ่ติงนอนกระเดยอะ มีแต่มีแต่ลมหายใจเฉย
อืม อืม ผักเมื่อนั้น
กินข้าวแล้วพักผ่อนสักหน่อยลองคุณบ่เป็น เอา
เรียกอย่างพักอีรุ่งซุกต่างแบ่งกันไป มันลายอยู่ ไปส่งหนังพักอีรุ่งเลย
ก็แม่งจะสั่นทุกเหม็น มาเฮาไป
มาห่างบอก
เฮางัว
ว่าเขามาบ่
งัวอยู่เนาะ
เอาเพื่อนจะทำให้เขามากินแล้วส่งให้งัวมากิน
แดดคักพี่น้องพอกันคลิปหน้าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยังเด้อพี่น้องสบายดี.